สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับทุกๆคนนะครับมาพบกันเช่นเคยในคลิปที่2นะครับกับแนวทางหวยฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับเป็นแนวทางเลขเด่นตารางนะครับ งวดประจำที่5นะครับเดือน 12 2565 นะครับคลิปนี้ก็มัดรวมสีนอยนะครับพี่ๆ ก่อนเข้าไปรับชมนะครับผมก็ฝากคำเตือนพี่ๆไว้เช่นเคยนะครับ ตัวเลขทุกตัวนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับชื่นชอบแนวทางค่อยตามนะครับไม่ชอบสามารถเลื่อนผ่านได้นะครับผม ก็สำหรับพี่ๆนะครับสมาชิกเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่นะครับที่นะครับกำลังมองหาบ้านเสี่ยงโชคนะครับ แอดก็แนะนำบ้านขุมทองนาคานะครับพี่ๆเนาะเดี๋ยวจะวางลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์นะครับผมเนาะลองเข้าไปจิ้มลิงก์สอบถามน้องแอดมินก่อนได้นะครับชอบไม่ชอบนะครับขึ้นอยู่กับดุลพินิจของพี่ๆแต่ละบุคคลนะครับผม ก็มีบางท่านนะครับที่เข้าไปแล้วก็มีดวงเฮงปังๆกันนะครับก็ขอแสดงความดีใจด้วยนะครับ ส่วนแนวทางวันนี้นะครับพี่ๆ แนวทางวันนี้เนาะเรา เดี๋ยวนะครับผมยังไม่ได้สรุปของเมื่อวานเลยเนาะเมื่อวานนี้วันที่4นะครับ เมื่อวานวันที่4เดี๋ยวนะครับอันนี้สูตรเม็ดเดียวเนาะ วันที่4เลขตารางนะครับพี่ๆผมให้วิ่ง6เนาะรูด3ไปนะครับ วิ่ง6รูด3ไป ผลรอบเฉพาะกิจนะครับ817กับ53นะครับของเรามาเข้า35 53นะครับแล้วก็วิ่งรูดที่3นะครับมา ส่วนรอบพิเศษนะครับ374กับ63นะครับของเรามาเข้าในตัวเน้นตัวกลับอีกแล้วนะครับ36 63นะครับ วิ่งรูดที่3แล้วก็วิ่ง6นะครับผม ส่วนรอบปกตินะครับ028กับ07นะครับของเราไม่มีนะครับ แล้วก็รอบ VIP นะครับ291กับ96อันนี้เราก็ไม่มีนะครับสรุปมาในรอบพิเศษ1คู่นะครับ63นะครับ36แล้วก็ในรอบเฉพาะกิจ5335นะครับมาดูเลขตารางกันนะครับ0มา5มา3มา6มานะครับ2 2 2ก็มานะครับในรอบนี้นะครับ2ก็มาเนาะ แล้วก็1 1ก็มาในรอบเฉพาะกิจแล้วก็รอบ VIP นะครับก็ถือว่าตัวเด่นมาดีนะครับแต่แค่เราจับคู่ไม่โดนนะครับผมเนาะโดนไปในรอบพิเศษ1คู่นะครับ ก็ขอแสดงความดีใจกับพี่ๆเพื่อนๆด้วยนะครับ นะครับ3ตัว2260เนาะ028ได้เสียวนะครับ ส่วนแนวทางวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามารับชมกันเลยนะครับพูดเยอะแล้วนะครับพี่ๆเพราะว่าผมก็เริ่มจะง่วงแล้วนะครับ ก็เลขตารางนะครับผมให้ไปที่เลข0นะครับ เลข3 เลข 6 เลข 4 เลข 2 แล้วก็เลข 1 นะครับ ส่วนในตัววิ่งตัวรูด ตัววิ่งตัวรูดนะครับ ตัววิ่งผมให้ไปที่เลข 3 นะครับ ตัวรูด ผมให้ไปที่เลข 0 นะครับผม 3 ก็จะมี 30 31 34 36 01 02 04 06 นะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนในตัวเน้นตัวเจาะนะครับ ผมให้ไปที่ 0 นะครับ แล้วก็ 3 นะครับพี่ 30 นะครับ 36 04 แล้วก็ 06 นะครับ ส่วนในหลักร้อยนะครับผมให้ไปที่เลข 2 นะครับ ก็จะเป็น 2 3 0 2 0 4 นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับพี่ก็ฝากไว้พิจารณาด้วยนะครับ ถ้าใครไม่ชอบที่ผมจับคู่ให้นะครับ ก็ลองมองในเลขตารางได้นะครับ รู้สึกจะมาบ่อยนะครับ เลขตาราง นะครับผมก็ขอให้พี่ FC นะครับเฮงๆปังๆกันทุกคนนะครับ ก็อย่าลืมนะครับก่อนออกไปกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ